มาดูเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาเรานะคะที่พลิกพื้นนาค่ะ 30 ไร่มาปลูกมะพร้าวนะคะไปดูกันค่ะนี่เป็นภาพนะคะสวนมะพร้าวค่ะของนายสุเทพหรือว่าออสชูศรีเกษตรกรชาวนานะคะวัย 48 ปีค่ะซึ่งอยู่ที่ตำบลโรงอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลานะคะ เกษตรกรชาวนาค่ะซึ่งมีพื้นที่นาตกทอดเป็นมรดกจากบรรพบุรุษเนี่ยกว่า 30 ไร่เมื่อ 8 ปีที่ผ่านมาค่ะประสบกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำจนไม่สามารถทำนาจนคุ้มทุนได้นะคะก็ต้องมาเป็นแกนนำในการประท้วงชุมนุมปิดถนนค่ะที่อำเภอระโนดเมื่อช่วง
ค่ะ
8 ปีที่ผ่านมานั่นแหละนะคะเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยช่วยแก้ไขในเรื่องของปัญหาราคาข้าวจนถอดใจค่ะเลิกทำนาข้าวไปนะคะหันเหชีวิตค่ะมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่นา
ค่ะ
30 ไร่ก็มีมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย 1,300 ต้นทีเดียวค่ะ
ค่ะ
นายสุเทพหรือออชูศรีก็เล่าค่ะว่าต้นทุนเดิมเนี่ยเป็นคนชอบทานมะพร้าวอยู่แล้วค่ะไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องไปทานมะพร้าวที่นั่นตลอดเลยค่ะเลยมีแนวคิดว่าน่าจะมีสวนมะพร้าวเป็นของตนเองสักสวนหนึ่งนะคะเพื่อจำหน่ายแล้วก็เพื่อบริโภคด้วยตัดสินใจค่ะมาปลูกมะพร้าวเมื่อ 8 ปีที่แล้วตอนปลูกใหม่ๆหลายคนก็ ห่วงว่าปลูกไปแล้วจะขายได้หรือเปล่าจะขายที่ไหนเพราะว่าหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยนะคะค่อนข้างจะห่างไกลเมืองค่ะก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักนะคะผ่านไปค่ะปลูกมา3
ค่ะ อืม
ปีมะพร้าวก็เริ่มออกผลขึ้นมาก็เลยหาตลาดไปตระเวนทั่วเลยค่ะทั้งในอำเภอหาดใหญ่เองแล้วก็จังหวัดพัทลุงด้วยนะคะถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าเป็นคนขายเองทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ด้วยปริมาณมะพร้าวที่มีเยอะมากถึง 30 ไร่นี่แหละค่ะก็เลยต้องขยายตลาดนะคะไปยังจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะทีนี้เนี่ยพี่ออสเนี่ยเขาก็เลยไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะที่แถวๆภาคกลางเขาก็ไปเห็นการนั่งเลาะมะพร้าวเนี่ยนะคะก็เลยกลับมาทำดูค่ะว่าเอ๊ะเราจะทำแบบนั้นได้ไหมนะคะก็พยายามมาเดินตลาดนัดตลาดเปิดท้ายก็ไปนั่งสับมะพร้าวกันละค่ะทุกคนก็มามองว่าเอ๊ะนี่ทำอะไรนะคะก็ให้ความสนใจพี่แกก็ไปนั่งเลาะนั่งเหลากันอย่างนี้แหละนะคะก็เริ่มมีรูปอัพลงตามโซเชียลมีเดียทางไลน์ทาง
อืม ค่ะ อืม
Facebook นะคะได้รับผลตอบรับดีเลยค่ะก็เลยเริ่มทำเป็นจริงเป็นจังขึ้นมานะคะส่วนมะพร้าวแบบนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามะพร้าวโนบราค่ะเขาบอกว่าชื่อมันโดนใจพี่แกก็เลยตั้งชื่อว่ามะพร้าวโนบราเพราะเชื่อว่าคนเนี่ยจะต้องสนใจแน่ๆนะคะคนปรากฏว่าคนก็สนใจจริงๆพอบอกมะพร้าวโนบราเอ๊ะมันเป็นยังไงหรอนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้มะพร้าวโนบรานี่ต้องบอกว่ากำลังติดตลาดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะจนทางสวนเนี่ยผลิตไม่ทันเลยค่ะเนื่องจากว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยในการที่แกจะ ปอก
ขวาน
กว่าจะเสร็จเรื่องออกมาให้เป็นมะพร้าวโนบราหนึ่งลูกเนี่ยนะคะคือพี่ออสเนี่ยแกทำได้คนเดียวแบบนี้นะคะ
อืม
ก็เลยใช้เวลาใช้ความชำนาญไปพอสมควรทีเดียวเพราะถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นเนี่ยนะคะเนื้อมะพร้าวก็จะแตกก็จะไม่ได้แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนการ packing ค่ะต้องบอกเลยว่าการ packing เนี่ยมีตะกร้าสานนะคะด้วยใบตาลรองด้วยใบตองหรือว่าใบเตยนะคะส่วนหลอดดูดก็ทำจากต้นลาโพที่มีจำนวนมากในอำเภอกระแสสินนั่นเองนะคะซีลด้วยพลาสติกนำไปแช่เย็นค่ะขณะนี้นะคะก็มีวางจำหน่ายที่ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะหรือว่าถ้าใครต้องการเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะติดต่อที่พี่ออสได้โดยตรงเลยค่ะหมายเลข
อืม
0899212837 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 0899212837 ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพี่ออสนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยก็จะได้เป็นแบบนี้นะมะพร้าวโนบรา
ค่ะ อันนี้นี่ทานได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยใช่ไหม
น่ารับประทานดีนะ ทานได้เลยค่ะ
อืม
แกะมาปุ๊บก็รับประทานได้เอาหลอดเนี่ยเจาะลงไปในเนื้อดูดน้ำให้หมดเลยแล้วก็รับประทานเนื้อต่อได้เลย
แล้วก็เนื้อต่ออืม
ต้องใช้ความชำนาญทีเดียว
แหมทักษะการ ปลอกนี้ต้องเป็นเลิศมากๆเลยนะ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่ออสครั้งหนึ่งพี่ออสบอกว่าอ๋อทำได้คนเดียวบางครั้งเนี่ยมีคนสั่งมา
ค่ะ อืม
300 ลูก300 ลูกนี้พี่ออสก็จะต้องนั่งทำนั่งคว้านคนเดียว